กราบสวัสดีทุกคนอีกเช่นเคยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาพบกับน้องถั่วกันอีกแล้วเนาะทุกคนเนาะวันนี้เราก็ยังอยู่กับเกมยิงปลาภาค4กันเหมือนเดิมเลยนะจ๊ะหลังจากเมื่อวานโอ้โหได้ช็อตมาเต็มๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้เนาะ กับ ทุน 31,000 คะแนนเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะอะไรยังไงวันนี้จะ ได้หรือไม่ได้ว่ากัน มา เฮ้ยใครได้วะ โอ้โหดอกแรกมังกร นี่นะคะเราก็จะกดเป็น ออโต้เหมือนเดิมแล้วก็ล็อกเป้าเหมือนเดิมเลยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรอก โอ้โห ตุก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  จะได้หรือเปล่าตุกตุก โอ้โหมังกรมังกร ยังไม่มีใครยิงนะ แต่ว่าไปเร็วมาก โอ้โห วันนี้มีเฮแน่เลยวะ มายิงอีเวนต์ไม่ได้ก็ซุปเปอร์บอมได้แทนไปแล้วกัน ให้เขาไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยต้อนแบบหลังๆเอา โอ้โหเขา ทำไมเขายิงดูง่ายจังเลยวะ แต่พูดถึงอยากเล่นด่านนางเงือกนะเพราะว่า ให้ง่ายมากด่านนี้ พวกมังกรนี่โอ้โห แทบร้องขอชีวิตนะ อุ้ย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  วันนี้น่าจะเกลืออีกแล้ว เมื่อวานก็คือได้นะทุกคน มาอีเวนต์ 600 กว่าบาท เฮ้ยโอ้โหได้มาอีก2 ดอก พันเป๊ะเป๊ะทุกคน 1,000 เป๊ะเป๊ะ อ่ะแย่งกันและอีเวนต์ ถ้าหยุดยิงนี่ อีเวนต์น่าจะตกเป็นของคนอื่นนะ เราก็เน้นยิงไปก่อนละกัน ใครวะ โอ้ อะไรวะ ยิงตั้งนานอะ ปุ่ม หนึ่งทีมาดิ คูณด้วยสวยจัด นี่แหละนี่แหละโอ้โหทั้งมังกรทั้งอีเวนต์เลย เดี๋ยวรอมังกรมาก่อนอีกรอบอีกรอบ หาตัวไม่เจอตอนนี้ เฮ้ย700มาแล้วมาแล้วมาแล้ว กงล้อกงล้อ เรียบร้อยอีกหนึ่งดอก เฮ้ย นึกว่าได้กงล้อ นี่ ไม่รู้แตกหรือไม่แตกอะ เอาไว้ก่อนยิงไว้ก่อนอะ เหมือนจะเปลี่ยนด่าน โอ้โห ปลาสีทอง ยังไม่ได้เลยว่ะ อือหือ ด่านอะไรด่านอะไร ปลาหมึกหรือเปล่าวะหรือว่ามังกรเขียวไม่แน่ใจอันนี้ นั่นไงว่าแล้วมังกรเขียวจนได้ บึ้มมาหนึ่ง เฮ้ยอะไรวะ เรียบร้อยอีกหนึ่ง อ้าว เสย เสยซะงั้นซะงั้น โหยข้างบน มึงนี่นะ เฮ้ยมันยิงแป๊บเดียวเอง เรทหนึ่งจะบ้า เราได้กำไรมาอยู่นะทุกคน อ้าว สมาร์ทแฮมเมอร์มาซะงั้น จะยิงอีเวนต์ซะหน่อย โอ้ยได้เยอะอยู่นะ200กว่า อุ้ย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  ยิงตามอีกแล้ว โอ้โห โอ้เหลือ100กว่าบาทนั่นข้างบน เฮ้ยอีเวนต์ไม่กระตุกให้เลย เหมือนจะเปลี่ยนด่านอีกแล้วเหรอ อ้าวเงียบเลย ยังไงสิ เฮ้ย โอ้ยไม่สะเทือนเลย โอ้โห โอ้ยขอหน่อยเถอะ ทำไมมันถึงมารอบแรกวะ หลังๆมันเงียบเลยอะ ปลาหมึก งานเข้าละด่านเวียนหัว ตุกตุกนี่มาสักพันได้ไหม โอ้โหคูณ500เต็ม limit แล้วอะ ยังไม่แบบแตกให้เลย เกิน โอ้โหเกินไปปะ โอ้ยกว่าจะได้ โอ้โห อุ้ยจะยิงหนวดปลาหมึกแม่งไปเอา ดันได้ปลาเฉย อุ้ยสั่นมาสักอันน้อย โอ้โห ชัดเจนว่าไม่ให้จริงๆโอ้โห เฮ้ยแข็งไปไหมเนี่ยรอบนี้ โอ้แจกแค่ตอนแรก อะไรวะ อุ้ย อือหือ โอ้โหอีเวนต์ยอมใจจริงๆรอบนี้ ไม่แตกจริงๆ มารอบสุดท้าย เต็ม limit เต็ม limit จะให้เท่าไหร่1,200 1,200 1,300แล้วทุกคนโอ้โหกว่าจะ สู้ได้ แทบขาดใจเกือบหลับนะทุกคน อ่ะก็เหมือนเดิมเลยเนาะทุกคนเนาะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะวันนี้น้องถั่วก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ต่อคลิปหน้า เห็นคนคอมเมนต์มาว่าอยากให้เล่นภาคมันนี่ทรีนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดให้เลยนะทุกคนเนาะ ไว้เจอกันใหม่นะคะก็สวัสดีจ้า